ตั้งใจหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาหลับตาเบาเบาพอสบายสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให รู้สึกสบายสบยหลับตาเบาเบาพอสบายสบายททำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผองใสใครกังวลในทุกสิ่ง แล้วก็โกรมใจไปหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือไื้จำไมง,ง่ายไว้อยู่ในกลางท้องของเราบริเวณนั้น แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใสใสใสเหมวนกับเพชรเลยนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งที่กลมรอบตัวใสอย่างสบายสบายเลยนึกถึงองค์พระแก้วขาวใส อย่างใดอย่างหนึ่งนึกไปเรื่อยๆนึกให้ติดเป็นนิสัยเลยแล้วก็ประคองใจของเราโดยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรหังทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหังจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใสหรือประแก้วใสใสอย่างใดอย่างหนึง่ง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ,อย่างสบายๆจะลืมตอกย้ำซ้ำเดิมทุกวันวันนี้คือกรณียกิจเป็นกิจที่ต้องทำเพราะเป็นงานดีแท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ในแต่ละภพแต่ละชาติแม้ตายแล้วก็ยังเป็นกิจที่แท้จริงอยู่ดีคือกิจในการทำใจให้หยุดให้นิ่งนิ่งให้หยุดให้นิ่งๆิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วเราจะพบกับความสุขที่แท้จริงที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ในระดับเทวดาธรรมดาเนี่ยที่ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าโมเพิ่เพลินในกามของทิพยังสุขไม่เท่ากับใจหยุดนิ่งนี่เลยชาวสวรรค์ทั้งหลายน่ยหกชั้น ถ้าไม่ฝึกให้หยุดให้นิ่งมัวแต่เพลินในทิพยะสมบัติสนุกสนานเพลิเลินก็ยังไม่มีความสุขเท่ากับหยุดกับนิ่งหยุดนิ่งนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี่ถ้าหากหยุดจนกระทั่งเข้าไปถึงพระธรรมกายในตัว จึงเป็นพระรัตนตรัยในตัวแม้เป็นพรหมอยู่ในพรหมโลกที่ไม่ใช่เป็นพระอริยเจ้าได้โลภชาสมาบัติธรรมดานั้นสุขยังไม่เท่ากับที่เราได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวเลย อรูปภพก็เหมือนกันในอรูปฌานสมาบัติสุขก็ยังไม่เท่ากับที่เราได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวเอาเว้นจากพระอริยเจ้าแล้วเราก็สุขอย่างนี้แหละอที่ใครจะคําว่ายกเว้นพระอริยเจ้าเพราะพระอริยเจ้าท่านก็หยุดหยุดใจของท่านได้แล้วในกายธรรม ตั้งแต่ประโสะดาบานันพระสะกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันตอย่างนั้นประโยชน์พบกระทึงพระอนาคามีใจหยุดนี่จึงเป็นที่สุดแห่งความสุขทั้งปวงซึ่งเป็นคำยืนยันของท่านผู้รู้ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดใน ทัน้ำปวงในเรื่องราวความมมายขอยงชีวิตคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านเวียนว่ายตายเกิดทาซ้ำในภพสามนี่นับครั้งไม่ถ้วนโดยเฉพาะในเมืองมนุษย์เนี่ก็นับครั้งไม่ถ้วนเป็นตั้งแต่ชนชั้นล่างชั้นกลางแล้วก็ชั้นสูงในระดับพระเจ้าจาจกรพัิมาแล้ว ก็จะจักรพรรดิซึ่งปกครองทวีปทั้งสี่มีชมพูทวีปคือโลกของเราใบนี้ในยุคที่มีผื้นเป็นดินเดียวเป็นเกาะที่มีน้ำล้อมรอบคล้ายๆเกาะเงนินน่ะชนในยุคนั้นนนับถือศีลห้าเป็นประเทศเดียว ท่านปกครองได้ทั้งชมบุเวีปอุตลากุรุธวีปปปะวิเทหะวีปอัรปรัโขยานทวีปเป็นทวีปที่มีมนุษย์อยู่รอบๆเขาประสมเมนหรือเขาประสินเดรุนั่นแหะไปมาได้ในรัรตนเจ็ดในอนุภาพของจักรแก้วท่านก็เป็นมาแล้วเนี่ยท่านยังยืนยันว่า ใจหยุดนี่แหละมีความสุขกว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเมื่อพระเจ้าจักรพรรดิเป็นสุดยอดท้งการมาเกิดเป็นมนุษย์ในฐานะเป็นปูถุชนแล้วแล้วก็นอยนั้นก็ถือเป็นเรื่องรองลงมาจะเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่พระราชาธรรมดาพระราชาประเทศสลาดบรมเศรษฐี มหาเศรษฐีหรือจุลเศรษฐีอะไรต่างๆเหล่านั้นที่มีทรัพย์มากก็ยังไม่ได้ชื่อว่ามีความสุขเท่ากับใจที่หยุดที่นิ่งนี้เลยนั่นคือคำยืนยันของท่านผู้รู้ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแท่งตลอดในธรรมนังปวงที่หมดกิเลสอาสะวะแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้วเนะี่เราก็จะต้องให้โอกาสกับตัวเราเองฝึกใจเนี่ยให้มันหยุดให้มันนิ่งและให้ยึดถือว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นหลักของชีวิตนอกนั้นก็เป็นเรื่องรองลงมาแม้มันจะมีความจำเป็น อย่างเช่นการทำมากินก็ยังเป็นเรื่องรองลงมาซึ่งเราสามารถทำสองอย่างนี้ควบคู่กันไปได้เวลาวร็ต้องฝึกใจนะให้มันหยุดให้มันนิ่งให้ได้ฝึกกันไปทุกวันให้ใจเนะี่ยมันคลอเคลียอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พอถูกส่วนแล้วมันก็น,นิ่งเราก็จะถูดดึงดูดใหตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในและดวงปฐมมรรคก็จะปรากฏเกิดขึ้นนี่ก็เป็นเรื่องของขั้นตอนของการทำสมาธิภาวนาเราก็มีเป้าหมายจะไปสู่ที่สุดแห่งน้ำนอาจจะพักระหว่างทาง ดีเดสิตปุรีเราก็จะต้งโขนขวายในการสั่งสมบารมีทุกรูปแบบทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้นอย่าให้มันตกตกหลน่นหล่นเพราะนั้นตอนนี้เราก็ฝึกหยุดใจนิ่งนิ่งนุ่มเบาเบาสบายสบาย ได้ใ,ใจที่ชื่นบานให้สบายสบายฝึกกันไปทุกวันอย่าเกยียดคล้านกันและสิ่งนี้เนี่ยนอกเหนือจะให้ความบันเทิงในชีวิตในระหว่างที่เรายังแข็งแรงเนี่ยยังมีความสำคัญสำหรับชีวิต ตอนก่อนที่เราจะถูกถอดกายไปนะไปสู่ปรโลกซึ่งเราก็ต้องฝึกกันให้เป็นเราจะได้ตายก่อนตายได้คือถอดกายออกไปก่อนจะถึงช่วงหมดอายุไขหรือตายพร้อมกับการหมดอายุไขของเราโดยใจที่ใสบริสุทธิ์แล้วก็ ไปสู่เทวโ,โลกดุสิตบุรีวงบุญพิเศษนี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกฝนแล้วก็สอนตัวเราเองให้ได้ทุกวันให้เราได้หมั่นขยันในการทำความเพี่ยนจะให้เกียรติกลาต้องสอนตัวเองนะบอกกับตัวเองทุกวันคอยกำกับที่จะต้องสอนอย่างนี้เพราะมันมีเรื่อง ที่จะดึงใจเราให้หลุดจากลางเนี่ยได้เยอะใจมักจะแวบบออกไปในเรื่องราวต่างๆพอจะกระทั่งฝืนฝืนใจฝึกไปเรื่อยจนกระทั่งถึงในลระดับที่ใจมันหยุดนิ่งในสนิทติดในกลางเข้าถึงดวงปฐมมรรคเป็นอย่างน้อยเนี่ย ถึงถตรงนั้นในความขย,ยันมันก็จะมาเองจะมีความรู้สึกว่าอยากนั่งต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆอยากศึกษาอยากจะเรียนรู้ความรู้ภายในให้มันยิ่งไปกว่านี้หรือความรู้ที่มีอยูน่ในปะตตรวิฎดกเราก็อยากจะศึกษาด้วยตัวของตัวเองแหละเพราะว่าเมื่อใจมันนิ่ง แน่นถูกส่วนเข้าถึงปฐมมรรคแล้วมันจะเกิดแรงบันดาลใจอยากจะเข้าไปศึกษาเองความเพียรก็จะเป็นอัตโนมัติใจของเราจะขยายจากสติก็เป็นมหาสติปัญญาก็เป็นมหาปัญญาความรูภ้ภายในก็จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเข้าถึงปฐมมรรคอย่างแนบแน่นแล้วนะดวงก็จะใส สว่างแล้วก็จะเคลื่อนกันไปสู่ภายในเข้าถึงดวงธรรมต่างๆถึงกายภายในกายมนุษย์ละเอียดทิพย์ลมรัวพรมแล้วก็กายธรรมซึ่งเราคอยเราอยู่เป็นชีวิตระดับที่ละเอียด ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้มันยากก็ยาแกตอนแรกตอนที่จะประคองใจให้หยุดให้นิ่งเนี่ยที่ยากเพราะมันขี้เกียจนั่งถ้าขยันนั่งเนี่ยมันต้องได้ทุกคนไอ้ที่ไม่ได้ก็จะมีประเภทที่เราก็รู้กันอยู่นั่นแหะประเภทเป็นบ้าไปโลกประสาทอะ ปัญญาอ่อนอะไรประเภทอย่างนั้นถ้าขยันนั่งมันก็จะต้องได้ไม่ไม่มันก็ฟุ้งมือมืออะไรอย่างนั้นนะแต่นั่งไปน,นานๆก็สิ่งเหล่านั้นก็จะค่อยๆหมดไปจิตมันก็จะค่อยๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นยิ่งบริสุทธิ์มันก็ยิ่งมีความสุขมาก น้ำก็จะโลง่โลงโปร่งเบาสบายใจก็จะขยายบุญก็จะไหลผ่านเข้ามาในตัวเรายิ่งกระแสทานในบุญไหลผ่านเข้ามาจะยิ่งมีความสุขเพิ่มขึ้นความบริสุทธิเพิ่มกำลังใจที่จะสั่งสมความดีงาม โดยไม่คำนึงถึงอุปสรรคเกิดขึ้นเลยมันก็จะเกิดขึ้นเป็นอัตโนมัติเพราะนั้นก็อยู่ที่เราขยันนะครับปรับปรุงวิธีการให้ดีที่เดียวเพยันในตอนช่วงนี้ก็ให้เจริญภาวนาไปอย่างสบายๆกันทุกๆคนนะลูกนะ สัพเพพุธะผลปตาปัจเจกานันยิังพรังอรหันตานันจะเตชนราคังปันดาวิสปโสเตยทลธาสุขิตาเวลุณหาพุทธศาสนนีอรคาสุขิตาโหตะสหัสัพเพหิยาติภิสัพพุทธานุภาเวนะสัพธสพธรรมนา,านุภาเวนะสัพสังฆานุภาเวานะสทธาโสตี 1 2